บางครั้ง ความรักมิได้พ่ายแพ้ เพราะหมดใจ แต่แพ้เพราะโลกทั้งใบไม่เคยอนุญาต ต้น เราควรเลิกกันเถอะ
ทำไมพิมพ์ หรือว่าเธอไม่ได้รักเราแล้วจริง
คำพูดนั้นมิได้ออกมาจากหัวใจของพิมพ์ แต่มาจากแรงกดดันของผู้เป็นแม่ คุณฐานะดีเกินไป แม่กลัวว่าสักวันฉันจะเสียใจ แม่หาคู่หมั้นให้ฉันแล้ว
ๆ ไม่ ต่อให้แม่เธอไม่ยอมรับ เราจะทำทุกอย่างจนกว่าแม่เธอจะเห็นใจ
อย่าทำให้มันยากไปกว่านี้เลยต้น ได้โปรด
สุดท้าย ความรักไม่ได้ตาย แต่มันถูกฝังทั้งเป็นในหัวใจของคนสองคน
ความหวังดีที่เหมือนโซ่ตรวน พันธนาการหัวใจลูกสาวให้ไร้หนทางเลือก